ชอบจืดๆอ่ะนะครับอันหนึ่งเผ็ดเกินนะครับนะหนึ่งตะวันนะครับนะ แต่ที่ไม่ได้ไปนะครับถ้าไปก็คงจะต้องไปเจอกับ พี่ตั้มนะครับพี่ตั้มก่อการดี นะครับเเพราะพื้นที่ตรงนั้นนะมันเป็นพื้นพูดถึงว่ามันเป็นพื้นที่ของลุงมงคลจริงๆนะครับบริเวณแถวนั้นนะเห็นไหมสภ.นนทบุรีเนี่ย ติดกับหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์น่ะ นะครับเออท่าเรือนะครับเออเห็นไหมท่าน้ำนนท์น่ะท่าเรือ นะท่าเรือเจ้าพระยาที่จังหวัดนนทบุรี มันติดงานนะครับ <laughs> นะครับมันติดงาน นะครับถ้าไม่ติดงานนี่ก็โอ้ยนะครับนะสนุกเลยนะครับ เห็นไหม ไม่ใช่ความเผ็ดนะนะครับเหมือนตรงว่าอวยตัวเองเนี่ย <laughs> นะครับว่าอ่าอ่า นะครับ เมื่อวานก่อนนะครับพี่ตั้มมาที่ร้านรถนะครับเอาเขาแวะใช่ไหม อ่าอาจจะแวะเอ๊ะทำไมไปบ่อยจัง ร้านคุณรถอยู่พัทยาไม่ใช่เหรอครับ เห็นไหม วันก่อนเนี่ย พี่ตั้มเขาอยู่นนทบุรี นะครับเขาตีกลับลงเจ้าเอ่อตีกลับลงไปพัทยาเลยแหละครับ ไกลนะ <laughs> นะครับนะยิวหนึ่งสี่หนึ่งสองใช่นะครับสนมหอยหอมรสเนี่ยมากินยำทะเลนะครับโอ้โหนะครับเนาะ เออนะครับ ใช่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 ค่ะนะครับโอ้ นะครับหมายความว่านะครับฝีมือของรถสตอรี่ไม่ใช่ย่อยนี่นะครับนะเห็นไหมขนาดเป็นโอ้จากนนท์นะครับวิ่งลงถึงพัทยาเลยนะครับ น่าจะอร่อยนะครับ <laughs> นะว่าอ่าอ่าอีนะครับสงสัยอ่าได้ได้ชิมแล้วนะครับสงสัยว่าจะได้ชิมแล้ว นะครับอ่า น่าจะได้ชิม นะครับฝีมือแล้วก็คือติดใจนะครับคนเรานี่มันแปลกนะครับถ้าคนเราเนี่ยไปกินนะครับอะไรถูกปากแล้วนะครับต่อให้ร้อยกิโลก็ไปมันนั่นมันเป็นเรื่องจริง นะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ คืออยากกินนะครับแบบพื้นๆเนี่ย นะครับแบบแบบพื้นๆเนี่ยอย่างลุงมงคลเนี่ยครับอชอบกินอะไรอ่ะนะครับลาบหมูนะครับลาบหมูของคนเหนือที่ทำลุงมงคลก็เอามาทำแต่มันไม่อร่อยไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะครับมันคล้ายๆนะครับคล้ายๆแต่ว่า มันไม่อร่อยเหมือนเขาอ่ะ นะครับเออนะครับลุงมงคลขึ้นไปเหนือไปกินนะครับไปซื้อกินร้านอาหารทำไมมันอร่อยจังไม่เหมือนกับที่เราทำเลย เห็นไหมทั้งที่ว่าพริกเนี่ยเราก็สั่งมาจากทาง ทาง Lazada นะครับเอ่อทาง Lazada เขาอะไรอย่างนี้นะครับพี่ก็คนเหนือนะครับ แล้วก็มาผสมแล้วก็มาตีนะครับเห็นไหมทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกในอ่ะ YouTube เนี่ย ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันแม้แต่มันแค่คล้ายๆกัน นะครับ เออ และเวลาลุงมงคลเนี่ยเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยปีใหม่เนี่ยลุงมงคลขึ้นไปไปซื้อกิน โอ้โหนะครับสุดยอดเลย นะครับสุดยอดจริงๆนะครับนะ สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โหอย่างนี้เลยนะครับฝีมือ นะครับอ่านะครับธรรมะชาแนลขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับมีคนติดตามเพิ่มมานะครับธรรมะดีๆรอท่านอยู่นะครับนะเวลาออกเวลานะครับเอ่อออกคลิปออกอะไรนะครับธรรมะอย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กนะสี่เหลี่ยมอ่ะนะครับเออสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมนะครับอย่าลืมติดสี่เหลี่ยมแล้วก็ พิมพ์ช่องนั้นช่องนี้ไปด้วยนะครับงั้นคนไม่เห็น นะครับเอองั้นคนไม่เห็นนะครับ งั้นจะไม่มีใครเห็นถ้าเราออกคลิปไปนะครับถ้าเราไม่ติดแฮชแท็กนี่นะครับมันไม่มีใครเห็นนะครับไม่มีใครเห็นแล้วหรอกมันก็จะมีคนที่ติดตามห้าคนนั่นแหละ นะครับนะนะครับเออนะครับถ้า ถ้าธรรมะเนี่ยติดแฮชแท็กมันก็จะมีคนเห็นถ้าคนเขาชอบนะครับเขาก็จะกดติดตามอ่าได้ครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยนี่ นี่ไงมันไส้ลุงมงคลมากว่าเดี๋ยวต่อยแม่งเลยนะครับว่าแต่ธรรมะ เนี่ยนะนี่ต่อยธรรมะเลยนะครับ โอ้นะครับชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ได้เอ่อยังไม่ได้ฟังน้าแตเลยนะครับนะเดี๋ยวจะขอลงไปฟังน้าแตก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ